สวัสดีครับผมคุณพ่ออิทธิพลหางสลัด ผู้ช่วยเจ้าวาดนักบุญฟิลิปและยากอบหัวไผ่ และผู้จัดการโรงเรียนประชาสงเคราะห์นะครับหัวไผ่ ผมในฐานะเจ้าภาพ การจัดงานนะครับร่วมกับสังฆมณฑลจันทบุรี ซึ่งวัดหัวไผ่นะครับได้การสนับสนุนจากสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับในการจัดงานผู้สูงอายุระดับชาติครั้งที่ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งเป็นปีที่พิเศษมากๆสำหรับวัดหัวไผ่ของเรา แล้วก็เป็นชุมชนใหญ่ แล้วก็เราก็ดีใจที่มีโอกาสได้จะต้อนรับนะครับบรรดาผู้สูงอายุจากสิบสังฆมณฑลนะครับมาร่วมงานชุมนุมผู้สูงอายุนะครับที่สังฆมณฑลจันทบุรีที่วัดหัวไผ่ของเราในปีนี้นะครับ ซึ่งในนามของผู้จัดงานนะครับพ่ออยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องต่างสังฆมณฑลหรืออยู่ในสังฆมณฑลจันทบุรีเองนะครับพ่อเป็นผู้รับผิดชอบงานและก็ทีมงานอีกมากมาย อยากจะเชิญพี่น้องมาเที่ยวชมงานของเรานะครับ ธีมงานของเรา The Garden of the Golden Flowers นะครับเป็นธีมดอกไม้สีทองเป็นสวนดอกไม้สีทองแล้วก็จะมีบรรยากาศ นิทรรศการประวัติศาสตร์ของมิสซังสยาม มิสซังจันทบุรีและวัดหัวไผ่ของเราด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศในวันนั้นนะครับจะอบอวลไปด้วยดอกไม้นะครับต่างๆนะครับแล้วก็สวยงามมากๆซุ้มทางเข้าจะเป็นดอกไม้สีภาคด้วยกันซึ่งผมกับทีมงานก็ได้ออกแบบนะครับและเชื่อว่าผู้ที่มาจะต้องประทับใจที่สุดโดยเฉพาะคนที่ชอบถ่ายภาพนะครับรับรองทุกมุมทุกภาพนะครับ รับรองสวยงามมากและก็อาหารนะครับเราได้จัดเตรียมเป็นอาหารพื้นบ้านของชุมชนวัดหัวไผ่จริงๆนะครับซึ่งได้รับความร่วมมือจากบรรดาสัตบุรุษวัดหัวไผ่จำนวนมากนะครับได้เอาอาหารมาเลี้ยงให้กับพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับในวันนั้นทุกท่านจะสนุกอิ่มนะครับกับบรรยากาศของเราจริงๆนะครับก็ในนามของพระสังฆราชคณะสงฆ์ สังฆมณฑลจันทบุรีนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมงานที่วัดหัวไผ่ของเรานะครับขอบคุณครับ
อ่าผมครับ
เอาใหม่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง